สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับผม สำหรับช่องเกษตรบ้านนอกครับ วันนี้จะมาดูวิธีการอนุบาลจิ้งหรีดทองดำทองแดงแรกเกิดนะครับ นี่นะครับผม ผมก็ได้บ่มไข่ของจิ้งหรีดทองดำทองแดงแรกเกิดออกมาแล้วนะครับ นี่ ผมก็ได้สอยต้นกล้วย หยวกกล้วยครับ ให้ไว้ให้จิ้งหรีดทองดำทองแดงไว้รอบๆครับ เพื่อให้ดูดกินน้ำนะครับผม นี่ครับ ในส่วนอาหารผมก็โรยบางๆ โรยใส่ไว้ที่พลาสติกด้วยนะครับ แล้วก็โรยใส่ไว้ในถาดอาหารด้วยนะครับ แล้วก็โรยไว้ตามกล่องอย่างนี้นะครับ ตามรอบกล่องข้างกล่องนี้ด้วยนะครับผม จิ้งหรีดก็จะมากิน เริ่มออกมากินหัวอาหารแล้วครับผม จิ้งหรีดทองดำทองแดงครับผม วันนี้ จิ้งหรีดก็เริ่มเดินออกเป็นตัวออกมานะครับ นี่ครับ อันนี้ไข่ 12 คันนะครับ นี่ครับ เริ่มไต่ออกมากินน้ำ เกาะกินน้ำที่หยวกกล้วยครับ เดี๋ยวผมจะทำระบบน้ำลงแล้วนะครับ อันนี้ แต่อันนี้ผมเพิ่งเริ่มอนุบาลนะครับ ก็เลย นี่ครับ ตัวก็เยอะพอสมควรครับ สำหรับหนึ่งบ่อ ก็จะเริ่มนี่ครับ ไต่มา มันก็มาสุดแค่ขอบเทปกาวที่ผมแปะไว้แค่นี้ครับ นี่ครับ ตัวก็จะเริ่มมาแค่สุดขอบเทปกาวที่ผมแปะไว้ นะครับ ก็จะเห็นตัวรอบๆ ถ้าเยอะก็ต้องดูแถวตรงนี้ครับ เริ่มไต่ออกมาจากกองไข่แล้วครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ช่องเกษตรบ้านนอกของผมไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่า หลังจากนี้อีก 1 สัปดาห์ตัวจะโตขนาดไหนนะครับผม หรือว่าให้อาหารให้น้ำอย่างไรครับผม อันนี้คือเกิดวันแรกครับ แรกเกิดนะครับผม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ